ครับก็สวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับจับชุดนะครับ2ตัวบนล่างนะครับอาจจะเป็นบนมากกว่านะครับเพราะสูตรนี้ก็ เดินบนมาก็รู้สึกว่าจะหลายงวดนะครับ <coughs> ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าตัวเลขก็ บางคนก็ว่าจะมีหลายชุดนะ บางคนก็ว่า ชุดเดียวก็พลาดได้นะครับ2ชุดก็พลาดได้นะครับก็เราก็กันเอาไว้นะครับเพราะว่า ตัวเลขเราก็คำนวณไปตามตัวเลขนะครับที่ออกมาก็ เราก็มาคำนวณนะครับ ครับตามสถิติของเรานะครับเราใช้นะครับ เลขที่ออกมานะครับ530นะครับ 530นะครับล่างที่62นะครับเราใช้5บวก0นะครับ5บวก0แล้วก็ได้มาที่5และ4นะครับ ลดแต้มมาเป็น3นะครับแล้วก็4บวก4นะครับได้มาที่เลข8นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ5บวก0เหมือนเดิมนะครับ5บวก0นะครับแล้วก็ยก5มานะครับ5แล้วก็ได้มาที่5และ5นะครับ ตัวเลขที่เราบวกมาก็ได้5และ5นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับคือ453ล่าง11นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ453แล้วก็เข้ามาที่53นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับเพราะว่าเสียงไม่ค่อยดีนะครับ แล้วต่อมานะครับมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาแนะนำสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่67นะครับเข้ามาที่67นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่91นะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับส่วนนี้ก็เข้ามาที่12นะครับ812ล่าง46นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่นะครับ02นะครับ202ล่าง66นะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่44แล้วก็46นะครับก็446ล่าง44นะครับเข้าบนและล่างนะครับ แล้วต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่63นะครับก็น้อยครั้งจะเข้ามาตอนนี้ทีนะครับก็ เรากันเอาไว้เฉยนะครับให้เข้ามาที่63นะครับ แล้วต่อมานะครับเข้ามาที่990นะครับล่าง14นะครับเราเข้ามาที่90นะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่97นะครับ97นะครับก็ตัวนี้ก็นานๆครั้งนะครับจะเข้ามาทีนะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่7557นะครับก็เข้ามาที่5775นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ถึงแหบแห้งก็ นะ เป็นหวัดไม่รู้สักหาย <laughs> หายากนะครับเพราะว่าแปลหวัดนี้ก็โดดหวัดทั้งปีนะครับ ครับตัวเลขที่ออกมานะครับ097นะครับล่าง91นะครับเราใช้0บวก7นะครับ0บวก7นะครับเราก็ได้มาที่7 6 5นะครับเราลดแต้มลงมานะครับ แล้วก็6บวก4เราก็ได้0นะครับกันเอาไว้นะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมาแล้วครับนะมาน้อยครั้งนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับด้านนี้เราก็ใช้0บวก7เหมือนเดิมนะครับเราก็ยก7มานะ7มาก็7มาบวก4นะครับ 7บวก7นะครับ7บวก7เราก็ได้มาที่เลข4นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ7 5 7ล่าง8 5นะครับ ก็ ถือว่าเดินดีนะครับ อันนี้เราก็นะครับใช้นะครับ7บวก7เหมือนเดิมนะครับ7บวก7แล้วก็4 3 2นะครับ4 3 2ด้านนี้เรา เป็นตัวกันเอาไว้นะครับ4 3 2 7บวก7เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้ลงมานะครับ4ลงมานะครับแล้วก็บวก7คงที่เราก็ได้มา1นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ5 4 4ล่าง8 9นะครับ